ป่านนั้นก็ยังมีคนอยากได้อยู่ ไป เหยียบตรงไหนที่มันเป็นรอย เขาก็ไปเอามือไปกวาดเอาซะเอาไปใส่ถุงถามว่าเอาไปทำไมโยมเอาไปบูชาเป็นมงคลเนี่ยแค่รอยมันก็ยังเอาถ้ามีรองเท้ายิ่งเอาใหญ่เลย รองเท้าไม่ถือไม่ใช้ซะดีกว่า สองปัจจัยไม่รับทำไมไม่ใช้เงินทำไมไม่เอาเงินหลวงตาว่ามันสมมุติเหมือนกันกระดาษแท้ๆยังว่าเงิน อันนี้นะ หลวงตาก็เลยไม่ใช้ มีมากยิ่งทุกข์มาก นอนก็ไม่หลับ อันนี้ไปฝากธนาคารเขาก็ตรวจสอบเอามาจากไหนเยอะแยะ เขาก็หาว่าเราเป็นคนคอร์รัปชัน มีมากเกินไป รถสิบล้อขนมากองเต็มศาลานี่ เอาไปฝากเขาก็ไม่รับ ว่า ได้มาโดยไม่ชอบธรรมเขาก็หาว่าเราเป็นคนคอร์รัปชัน
สูตรนี้
เอามาซื้อรถ แมคโครสิบคันรถดั้มอีกสิบคันจ้างคนงานขับเพราะกลัวเขาจะขับไม่สมกับเงินค่าจ้างก็เป็นทุกข์อีกโคลนติดมาไม่มีใครล้างก็เป็นทุกข์อีกเอามา กองอยู่ในศาลานี้ถ้าหน้าต่างไม่ปิดก็ว่าเขาจะมาเอาอีก นอนไม่หลับเดินกลับไปกลับมาวนอยู่ในนั้น ถ้าหลับแล้วก็กลัวเขาจะมาเชือดคออีก อันนี้เป็นทุกข์ ไม่เอาซะดีกว่าไม่มีอะไรหรือหลวงตานี้นอนก็สบายข้างถนนหนทางนอนได้ทั้งนั้น สบายอันนี้ก็เลยไม่เอา เราไม่หลงสมมุติแล้ว ประการที่สามยานพาหนะไม่นั่ง วัดสมทานธุดงควัตรไม่นั่งรถนิมนต์นั่งให้ก็ไม่นั่งไม่ขี่ ถามว่าหลวงตาจะไปไหนจะไปเชียงราย นิมนต์นั่งรถไปกับผมผมไปส่งไปวัดไหนหลวงตาไม่ได้ขี่รถโยมขออนุโมทนาบุญด้วยนะ สมทานธุดงควัตรแล้วไม่ได้นั่งรถเรามาเดินเรามาประพฤติวัดปฏิบัติเพื่อละความโลภความโกรธความหลงหลงยึดมั่นถือมั่นในตัวเรานี่แหละ เพราะแต่กูอยู่ด้วย หลง อันนี้ แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของไม่มีสาระแก่นสารแต่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตนทำให้เกิดสังขารการปรุงแต่งขึ้น สังขารทำให้เกิดวิญญาณวิญญาณทำให้เกิดรูปนามรูปนามทำให้เกิดอายตนะอายตนะทำให้เกิดผัสสะ ผัสสะทำให้เกิดเวทนาเวทนาทำให้เกิดตัณหาตัณหาทำให้เกิดอุปทานอุปทานทำให้เกิดภพภพทำให้เกิดชาติชาติทำให้เกิดรูปขันธ์รูปขันธ์ทำให้เกิดการแก่เจ็บตาย เมื่อสัตว์ตายไปพร้อมกับวิชา